ก่อนดู The Fall Guy เนี่ยผมไม่รู้จะคาดหวังอะไรกับหนังดี คือตัวอย่างมันดูดีนะ แต่ต้องยอมรับว่าผู้กำกับเดวิดลีชเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นคนที่โดนเส้นกับผมสักเท่าไหร่ จอห์นวิกภาคแรกก็ไม่ใช่งานที่โปรดปรานเท่าไหร่ของผมนักนะครับ Atomic Blonde ผมก็เฉยๆ Bullet Train ผมว่ามันก็สนุกดีแต่มันขาดอะไรบางอย่างยิ่ง Deadpool ภาคสองเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอืมเป็นภาคต่อที่ที่ไม่สามารถดึงหัวใจของภาคแรกออกมาได้เลย มันเหมือนทุกอย่างมันเฉาลงไป แม้หนังทุกเรื่องเนี่ยจะมีแอคชั่นที่ดี แต่มันขาดหัวใจขาดอารมณ์ขาดอะไรบางอย่างในเรื่องนี้ ซึ่งไอสิ่งที่ขาดหายอันนั้นเนี่ยมันมาเบิกบานอยู่ใน The Fall Guy ครับ
That's me, Colt Seavers. And this is my hero's journey.
Can we just start from the top?
เพราะนี่คือ La La Land แต่เป็นสตันแมนอะคือแทนที่จะเป็นเรื่องราวของ musical คนความฝันเต้นดนตรีแจ๊สการเป็นคนในวงการบันเทิง แต่มันคือเรื่องราวของสตันแมนคนคนหนึ่งที่ที่ใช้ชีวิตอยู่ในกองถ่ายเจอเรื่องราวต่างๆ แล้วมันแบบมันน่ารักอะ ไม่น่าเชื่อว่าหนังของเดวิดลีชผู้กำกับที่มาโตมากับสายสายสตันแมนทำให้ผมรู้สึกว่าหนังมันน่ารักได้ เพราะผมรู้สึกว่าบางทีสิ่งที่เดวิดลีชขาดเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของบทที่ดีแต่มันขาดอาจจะขาดนักแสดงที่มี charisma หรือเคมีที่เข้ากันมากๆ เพราะว่าคุณเชื่อไหมครับว่าไม่กี่วินาทีแรกของของเรื่องเนี่ยคุณทำให้ผมมันทำให้ผมเชื่อได้ว่าเอมิลี่บันกับไรอันกอสลิงอ่ะแม่งรักกันจริงๆอ่ะมันเป็นคนที่รักกันมันชอบกันแล้วทุกๆ ครั้งที่เขาอยู่บนจอด้วยกันคุยกันอ่ะเราจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างว่าเฮ้ยสองคนนี้มันรักกันนะเว้ยมันชอบกันนะเว้ยมันควรจะได้อยู่ด้วยกันนะเว้ยแล้วถ้าหนังเรื่องไหนเนี่ยสามารถทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ได้ภายใน สาม วินาทีแรก ห้า นาทีแรก สิบ นาทีแรก ผมก็รู้สึกได้ว่าโอ้โหมึงชนะแล้วเพราะว่าต่อจากนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะดุเดือดเลือดพล่านขนาดไหนเราก็อยากให้ตัวละครมันรอดเราก็อยากให้ตัวละครมันอยู่รอดเราก็อยากให้ตัวละครมันชนะเพื่อที่ว่าสองคนนี้เนี่ยจะได้กลับมารักกันอีกครั้งนั่นคือสิ่งที่ Fall Guy ทำได้ครับผมดูไปแล้วผมยิ้มผมมีความสุขแล้วก็เขาก็ยังสามารถเล่าเรื่องราวของสตันแมนเล่าเรื่องราวของการที่อยู่ในวงการเรื่องเรื่องเรื่องราวของการอยู่ในกองถ่ายความกดดันชีวิตในกองถ่ายมุมมองในกองถ่ายก็สามารถถ่ายทอดออกมาให้เรารู้สึกได้ให้เรารู้สึกถึงความเจ๋งของคนสตันท์อ่ะผมไม่แปลกใจนะว่าเรื่องหนังเรื่องนี้จะทำสตันท์ออกมาได้ดีเพราะว่าผู้กำกับก็เป็นอดีตสตันท์เขาเริ่มจากการเป็นสตันท์ใน The Matrix ก็ยังคงที่จะเป็นเป็นคนที่ respect ในความเป็นสตันท์มากๆแล้วก็ได้เห็นฉากสตันท์ที่หลากหลาย มากๆ ทั้งกระโดดทั้งขับรถทั้งนู่นทั้งนั่นทั้งนี่ต่างๆเยอะแยะมากมายมันเป็นอะไรที่มันที่มันเราเห็นเราเห็นคนที่เข้าใจงานตรงนี้จริงๆอ่ะฉากต่อสู้ทำยังไงให้มันสนุกวะฉากฉากแอคชั่นขับรถทำไงให้มันสนุกวะฉากล้มทำยังไงให้มันสนุกวะมันคืองานที่เอาฉากพวกนี้มา showcase ให้เราเห็นจริงๆว่ามันเจ๋งยังไงมันดียังไงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเฮ้ย stunt อย่างเดียวนะคือมันมีการโชว์ประสิทธิภาพของทีม stunt ในขณะเดียวกันแล้วมันก็มีช่วงเวลาที่ตัวเอกออกไปสู้และก็มีเรื่องราวที่สนุกและก็ลุ้นระทึกจริงๆคือมันมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเอ้ยแม่งโชว์ stunt กันยี่สิบนาทีห้าสิบนาทีเป็นงานโชว์ stunt ไม่ใช่มันมี story มันมีเรื่องราวมันมีตัวละครต่างๆที่เกิดขึ้นมีสิ่งที่พระเอกต้องไปแก้ไขปัญหาจริงๆแบบในเรื่องอ่ะต้องไปหาพระเอกในตัวอย่างอย่างในตัวอย่างต้องไปหาพระเอกของหนังจริงๆให้มันเจออ่ะกูก็ไปตามหาต่างๆไปเจอคนไปสู้ไปหาไปหาอ่ะเป็นแก้ปริศนาไปเจอเพื่อนไปเจอหมาไปเจอคนอะไรก็ต่างๆมากมายที่มันมีความลักษณะของการเป็นหนังวายป่วงอยู่ด้วยในขณะเดียวกันแล้วมันก็มีการฉากแอคชั่นที่โชว์ฉากแอคชั่นดีๆคือมันไม่มีแต่วิ่งไล่วิ่งไล่ยิงนะมันมันมีอะไรมากกว่านั้นคือตัวอย่างเนี่ยมันเหมือนมันจะเล่าทั้งหมดแล้วใช่ไหมแต่จริงๆมันมีสิ่งที่มันแบบซ่อนเอาไว้อีกเยอะมากๆที่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยกูไม่อยากบอกมึงนะแต่กูเก็บเอาไว้หลายๆ moment ในเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีได้เพราะอะไรไหมเพราะตัวละครไรอันกอสลิงนี่คือตัวละครที่มันที่มันแปลกประหลาดตรงที่ว่าปกติแล้วเขาจะสร้างตัวละครให้มันเท่ใช่ไหมเวลาตัวละครที่มันสู้เก่งเราจะรู้สึกว่ามันเท่ไรอันกอสลิงอ่ะแม่งเป็นตัวละครที่ ที่สู้เก่ง ที่ขับรถเก่งแต่ขณะเดียวกันแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันเท่เว้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนมันเป็นเพื่อนเรา มันรู้สึกว่ามันมีความเดอเดอดาดาเป็นคนธรรมดาทั่วไป มันใกล้เคียงบุคลิกมันจะใกล้เคียงกับตัวละครของ Ryan Gosling ใน The Nice Guy เพียงแต่ The Nice Guy อ่ะมันเป็นตัวละครที่สู้ไม่เก่งจริงๆ มันเป็นตัวละครแบบห่วยแตกจริงๆ เป็นเป็นตัวละคร loser จริงๆ แต่ตัวละคร Ryan Gosling อันเนี้ยคือตัวละครที่มันสู้เก่งมันทำงานได้สารพัดนู่นนั่นนี่เลย แต่มันก็จะมีบุคลิกของความเป็นคนเดอเดอดาดาแบบนั้น มันไม่ได้บุคลิกของคนแบบคนเท่อะเออมันมีมันเหมือนว่ามันไม่มีบุคลิกที่เป็นคนเท่ แต่ว่ามันจะมีความสามารถในการเป็นคนเท่ ซึ่งพอมันอยู่ในจอมันสนุกมากๆ เพราะมันไม่ใช่ฉากแอคชั่นที่แบบเอาเท่เอาหน้าเบื่อมันมีการเอาตัวรอดหนีอะไรพวกนี้รู้สึกว่าโอ้โหมันมันต้องเป็นตัวละครแบบนี้ที่สามารถเล่าเรื่องแบบนี้แล้วสนุกได้ เพราะถ้าเมื่อไหร่มันเท่ไปมันก็จะเป็นหนังก็จะแบบซึมๆอ่ะมันจะเป็นหนังซึมๆแต่พอมันมีบุคลิกที่แบบเดอเดอดาดาเอออะมะเทิงมันก็สนุกเทคนิคต่างๆที่เขาเลือกใช้เล่าเนี่ยมีมีอะไรหลายต่อหลายอย่างผมไม่อยากพูดแล้วกันโดยเฉพาะ long take เนี่ยหรือ long long shot long อะไรต่างๆผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันถ่ายทำกันต่อเนื่องอันนั้นผมว่าดีมากเขาไม่ได้ใช้กับแค่ฉากแอคชั่นนะเขายังใช้กับฉากอื่นๆแล้วต้องการเพื่อให้รู้สึกว่าเวลาอยู่ในกองถ่ายอ่ะความรู้สึกเวลาอยู่ในกองถ่ายอ่ะของคนที่ยืนอยู่ในกองถ่ายคนที่เป็นนักแสดงคนที่เป็นผู้กำกับหรือคนที่อยู่ในตำแหน่งไหนๆอ่ะมันรู้สึกยังไงซึ่งมันไม่ค่อยมีหนังเรื่องไหนทำเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เราก็จะแบบเออมันตัดไปตัดมาแต่เนี่ยคือหนังให้เห็นว่าเฮ้ยการเป็นผู้กำกับมันแบบมันเจอแบบนี้นะเว้ยเป็นนักแสดงมันเจอแบบนี้นะเว้ยเป็น stunt เจออย่างนี้นะซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งดีเพราะตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ย มึงมาแบบเนี้ยมึงต้องมึงต้อง long shot long take one take กับกับฉากแอคชั่นแน่นอน แต่ไม่ใช่เขาเลือกจะใช้อะไรแบบนั้นกับฉากอย่างอื่นด้วย เพื่อแสดงความรู้สึกอย่างอื่นขึ้นมา ซึ่งผมรู้สึกว่างดงาม ผมชอบผมผมผมรู้สึกว่าพอดูปุ๊บแล้วแล้วจับแล้วเป็นเป็น long shot อะ แล้วรู้สึกว่าโอ้ยเขาเจ๋งว่ะเพราะมันมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อแล้วมันไม่ใช่แค่กูทำ long shot ไปงั้นแหละเพราะกูทำได้แต่มันเป็น long shot เพื่อต้องการบอกบางอย่าง เพื่ออธิบายความบางอย่าง เพื่อเน้นเชิงอารมณ์บางอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นหนังที่ผมแบบชอบแบบชอบมากๆ เพราะว่าทุกอย่างมันตอบโจทย์ผมหมด เป็นหนังรักก็ได้ เป็นหนังแอคชั่นก็ได้ มีตัวละครที่น่าสนุกก็ได้ แล้วก็เรื่องราวที่มันพลิกผันไปมา ซึ่งคุณไม่รู้หรอกจะจบยังไง คือเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่ามันจะพาเราไปที่ไหนวะ มันจะคือมันเหมือนกับแบบเอ้ยพล็อตมันจะเหมือนจะซ้ำๆซากๆพอจะเดาได้นะ แต่เราไม่รู้มันจะพาเราไปยังไง มันจะหาทางลงได้ยังไง มันจะ มันจะ save สิ่งนี้ได้โดยที่มันทำอย่างนี้ได้ไงนึกเมื่อเป้าหมายทั้งสองอย่างที่มันต้องทำกันอ่ะมันมันต้องเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะเว้ยมึงมึงมึงจะไม่เลือกหรอมึงจะมึงจะเลือกทางนี้หรอหรือมึงจะเลือกทางนี้ แล้วมันจะจบ happy ending ไหมวะมันแบบระหว่างที่ดูเราจะมีความตั้งคำถามถึงสิ่งนี้ตลอดเวลานั่นคือความร้ายกาจของภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะว่ามันทำให้เราตั้งคำถามตลอดเวลาว่ามันจะมันจะเป็นแบบนั้นได้หรอวะมันจะ work ได้หรอวะมันมันจะสามารถทำเป้าหมายทั้งสองอย่างได้สำเร็จได้หรอวะหรือคนหนึ่งต้องยอมหรอและอีกคนนึงประสบความสำเร็จมันจะแบบโอ้มันจะมันจะใจร้ายกับคนดูขนาดนั้นเลยเหรอวะมัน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 ระหว่างดูมันมีความรู้สึกแบบ มันมีความรู้สึกแบบ ดีมากๆในฐานะของคนภาพยนตร์อ่ะคือผมว่าบอกไว้เลยว่าถ้าหนังที่ดีอ่ะผมดูแล้วผมจะมีอารมณ์ดีเลยเว้ยและนี่คือตัวอย่างของหนังที่แบบผมออกมาแล้วผมอารมณ์ดีขึ้นอ่ะอารมณ์ดีขึ้นไม่เท่าไหร่คือ คืออยากดูอีกรอบอ่ะคือเป็นหนังที่ออกมาแล้วแบบคิดในใจว่าโอ้โห ต้องพาแฟนไปดูอีกรอบเพราะมันคือหนังที่น่ารักมันคือหนังที่สนุกมันคือหนังที่บันเทิงแล้วแบบดูจบแล้วเราจะรู้สึกรักทุกๆตัวละครดูจบแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะไปดูมันอีกครั้งหนึ่งมันเป็นความรู้สึกแบบเดียวกับที่เราดู Top Gun Maverick จบอ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นว่ามันรู้สึกแบบมันรู้สึก feel good มันรู้สึกบวกมันรู้สึกแบบเต็มเปี่ยมด้วยพลังและอยากจะกลับมันไปสัมผัสมันอีกครั้งอ่ะนั่นคือความรู้สึกของผมต่อ The Fall Guy มากๆผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะเป็นผลงานที่ที่สุดของเดวิดลีชเลยซึ่งเขามาขาดหัวใจเขามาขาดตัวละครที่มีเสน่ห์เขามามาขาด ใครบางคนที่ทำให้รู้สึกว่างานนี้มันมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นมากกว่าฉากแอคชั่นและเขาเจอไรอันกอสลิงและเขาเจอเอมิลี่บันและเขาเจอทีมนักแสดง cast เนี่ยซึ่ง มันทำได้สำเร็จคือพูดตรงๆนะถ้าปีนี้เนี่ยไม่มี Perfect Day ที่มันแบบเป็นชั้นยอดของปีเนี่ย Fall Guy นี่อันดับหนึ่งของผมเลยนะคือแบบต้องเรียกได้ว่าอันดับหนึ่งเนี่ย ยังเป็น Perfect Day อยู่นะแต่ Fall Guy เนี่ยเป็นสองที่แบบไล่มาแบบจ่อๆเลยแต่แต่บอกไว้ก่อนนะว่าหนังมันไม่ได้มีแก่นสารดราม่าอะไรที่มันซับซ้อนเลยนะมันเป็นหนัง pure entertainment เลยนะแต่มันเป็น pure entertainment ที่แบบมันสนุกมันดีมันน่ารักมันหัวเราะมันแบบผมชอบมากๆเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้โดนใจทุกคนอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งอาจจะไม่ใช่แบบของสายลึกแต่ถ้าใครแบบอยากบันเทิงอยากมีความสุขพระเอกน่ารักนางเอกน่ารักตัวละครน่ารักฉากแอคชั่นดีเรื่องราวพลิกผันไปมาฉากแอคฉากบู๊มหัศจรรย์ ผมว่า The Fall Guy คือทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องการเลยผมผมรับประกันตรงนี้เลยว่าถ้าถ้าถ้าคุณอยากได้อย่างนั้นมันมอบให้แน่นอน แต่ว่าถ้าอยากได้ลึกซึ้งหนังเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์หรือมีแก่นหรือมีอะไรมากมายที่มากกว่านั้น มันอาจจะไม่ตอบโจทย์นะสำหรับผมเนี่ยหนึ่งในถ้าสาย mass นะให้อันดับหนึ่งถ้าสาย mass ปีนี้นะเวลานี้นะให้อันดับหนึ่งเลย แต่ถ้ารวมทั้งหมดก็ยังมี Perfect Day เป็นแบบ เป็นเทพเจ้าดาวเหนืออยู่บนยอดเขาอยู่ แต่ถ้าเป็นสาย mass จริงๆ The Fall Guy คือ the best ของปีนี้เลยครับสำหรับผมนะครับ สปอนเซอร์ยังไม่มี แต่วันนี้ขออนุญาตที่โฆษณาของตัวเองไว้ก่อนนะครับสำหรับพื้นที่ทางด้านขวาของจอภาพยนตร์ตรงนี้นะครับ รวมถึงการที่จะพูดโปรโมทในไลฟ์ของตีลังกาดูหนังนะครับ ก็ราคาเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเบาๆมาก เราจะพูดสินค้าของคุณ พูดชื่อของคุณ แล้วก็สินค้าของคุณเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวาของจอแบบนี้นะครับ ตลอดเวลาที่เราพูดคุยกันเลยนะ อาจจะมีสินค้าของท่านอื่นๆ หรือว่าสินค้าของผม หรือ message ที่ผมจะมาก็จะมีวนมาด้วย แต่ว่าสินค้าของคุณจะได้มีอยู่ตรงนี้ พื้นที่ต่างๆ ที่อยากจะโฆษณาต่างๆ ถึงสินค้า ถึงร้านค้า ถึงสิ่งที่คุณอยากจะบอก จริงๆก็เป็นอะไรก็ได้อะจะพูด จะ message จะเป็นเพลงอะไรก็ได้ ถ้าสนใจอยากจะโปรโมทตรงนี้ เดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วเราไลฟ์กันอาทิตย์ละสี่วัน อาทิตย์ อาทิตย์ละสองวันอ่ะ คุณก็ได้กี่เท่าไหร่ สอง สี่ แปด แปดไลฟ์ แล้วก็ไหนจะหันไปเป็น เขาเรียกว่าหันไปเป็นพวกคลิปไฮไลท์ต่างๆอีกอะมันก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ถ้าใครอยากสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านด้านข้างนะครับ หรือไลน์ด้านข้างนะครับ หรือว่า Facebook ตีลังกาดูหนังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดต่างๆไปให้คุณนะครับ แล้วก็สบายๆ ที่เราสบายๆนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน แปดไลฟ์เต็มๆนะ ได้พูดได้เห็นขึ้นได้ชื่อรูป ทำให้คนดูพันสองพันกว่าคนของเราเนี่ยได้เห็นคลิปของคุณ แล้วถ้าคลิปไฮไลท์ไหนมันเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ห้าหกหมื่นเลยนะ เออ มันก็มีบ้างเหมือนกัน ก็คุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับพื้นที่ด้านนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ